จากการที่สภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน ได้รับเรื่องราวปัญหาและความต้องการของเกษตรกร นายเฉลิมชัย ชัยคันธา เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลป่าไผ่ ถึงความต้องการในการนำมะม่วงมหาชนก ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อให้เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI ในนามมะม่วงมหาชนกลำพูน และเมื่อวันพุธที่ 19 มีนาคม 2568 สภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน นำโดยนายนครนิติประเสริฐ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน นายจักริดชัยทา หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ปกครองอำเภอลี้ เกษตรจังหวัด เกษตรอำเภอลี้ พาณิชย์จังหวัดลำพูน เทศบาลตำบลป่าไผ่ และผู้แทนจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ได้ลงพื้นที่ณสวนทิวทอง ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดมะม่วงมหาชนกต้นแรกในประเทศไทย เพื่อศึกษากระบวนการผลิตและศึกษาข้อเท็จจริง สินค้ามะม่วงมหาชนกลำพูน จากนั้นเวลา 13 นาฬิกา ณ หอประชุมเทศบาลตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นการประชุมส่งเสริมการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สินค้ามะม่วงมหาชนกลำพูน โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภายในจังหวัดลำพูน และเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็น ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เป็นผู้รับผิดชอบและแต่งตั้งคณะทำงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมยื่นคำขอต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาต่อไป
ก็ต้องขอบคุณ ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ ท่านผอ.พิพัฒน์ และก็ บุคคลสำคัญคือนกยุงจากอบจ.นะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยครับนะเพราะว่างบประมาณก็อยู่ที่เขานี่แหละ <laughs> นี่นะ ทำไมถึงพูดว่าอบจ.สำคัญยังไง ขออนุญาตเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าการที่จะต้องดำเนินการต่อไปเนี่ย ใน1ปี2ปีหรือเข้าปีที่3ปีที่4ต่อไป ถ้าเราไม่มีทางอบจ.ให้การสนับสนุนเนี่ย มันก็จะเป็นการลำบาก